สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับนี่วันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะตลาดนัดที่นี่ก็เปิดวันพฤหัสของสัปดาห์วันอาทิตย์ก็มีเนี่ยแต่ว่าบางนัดก็มีบางนัดก็บ่ได้มีเข้ามาเนาะครับเนาะแต่ว่าวันพฤหัสนี่ก็ถือว่าเป็นนัดที่หลายครับพี่น้องเอางัวเขามาขายก็หลายนะครับเนาะ มาเมืองครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเข้มมีพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคานะครับเนาะมาเมืองครับ มาเมืองน้ำพ่อเพิ่นนะอันนี้ขายไปคุณพ่อเนี่ย อ๋อซื้อเพิ่นแล้วเนาะอันนี้ได้ราคาไปหลายไปไหนคุณพ่อเนี่ย ราคาไป62โอ้งามๆเนาะพ่อเนาะเพิ่นว่าได้ราคาไป 62,000 บาทนะครับบ่ก็ถือว่า สีแดงงามครับเรื่องโครงสร้างก็บ่ต้องห่วงเลยล่ะเป็นแม่สาวอยู่บ่พ่อเนี่ย เพิ่นว่าเป็นแม่สาวอยู่พ่อนะอันนี้คุณพ่อเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเนาะพ่อเนาะเพิ่นได้ไปราคา 62,000 เพิ่นนะว่าโอ้งามๆครับสีแดงดีแดงจนแสบตาพุ่นล่ะพี่น้องที่สีมาเมืองก็ต้องใส่แว่นนะเมืองเนาะตัวนี้ <laughs> เอาแดงดีแดงงามเนาะพ่อ อ๋อเพิ่นเฮ็ดใบให้แล้วนี่ครับว่าเพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายให้แล้วเพิ่นนะว่าเตรียมขนส่งกลับบ้านเนาะพ่อเนาะ ครับผมครับคุณพ่อเดินทางปลอดภัยครับผมมันๆครับนะ เอาเมืองฟังทางนี้ก่อนว่าขันนี้ไปเมืองน้ำเพิ่นแล้ว อันนี้ของผู้ใดเนาะครับคุณแม่เนี่ยนี่ของคุณพ่อบ่ อ๋ออันนี้ของคุณแม่เนาะอันนี้ว่าหลายปานใดครับแม่เนี่ย
แล้วเปิดตั้งแต่เช้านี่มัน42 ล่ะ
เปิดแต่มื้อเช้าว่า42
มองขายมัน 8 38 500
อ๋อบอกหมองขายพร้อมเลยหมองขายอยู่ที่38,500เพิ่นนะว่าเอ้าเพิ่นว่าห้องไว้อยู่ที่42คันในราคา38,500นี่ขายเลยเพิ่นนะว่าตอนนี้เป็นได้ประมาณจักเดือนแล้วคุณแม่ ได้ประมาณจักเดือนแล้วเนาะ ฮอดปี2ปีไปเนี่ย
แต่จะเดือน
เพิ่นว่าหัวโล้นธรรมชาติเพิ่นนะว่า เพิ่นว่ากะสิประมาณ10เดือนไปนี่นะเนาะ นี่ครับเอาเพิ่นว่าคันได้38,500นี่ขายไปเลยเพิ่นนะก็ถือว่าเป็นงัวสาวนะครับเนาะเป็นงัวสาวสีสันดีสีสันดีแข้งขาก็ถือว่าใหญ่ๆงามๆครับเนาะ ราคาก็บ่ถือว่าแพงเนาะตัวนี้38,500 บาทอันนี้คือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นลดให้แล้วเพิ่นนะว่าคันราคาห้องก็คือ42หมดแล้วนะเพิ่นว่าก็ได้
เอางัวหมู่เขาแล้วครับแต่ว่าหมู่นี้มันใส่เรียบร้อยออกมามัน
โอ้อันนี้งัวหัวโล้นธรรมชาติเลยตัวนี้เพิ่นว่างัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะเอางามๆสำหรับพี่น้องที่มัก เอามาจากตัวครับคุณแม่เนี่ย
สองตัว
สองตัวก็ข้างๆกันเนาะอันนั้นว่าหลายปานใดแม่นั่น
ตัวนั้นนั่น
40เท่าใดบ่เนี่ย
มองขายเลย
บอกหม่องขายเลยอยู่ที่ 45 เพิ่นว่าบอกหม่องขายเลยอยู่ที่45เพิ่นนะเอาเพิ่นว่าคันในราคา45นี่เอารถมาใส่เอารถ
จ้า45 เลยมองขายเลย
<laughs> เพิ่นว่าคันในราคา45,000 บาทเอารถมาใส่เลยเพิ่นนะว่าคันเพิ่นห้องเพิ่นก็สิห้องอยู่47เพิ่นล่ะเพิ่นนะแต่อันนี้เพิ่นว่าอยู่ที่45นะครับเนาะได้ราคานี่หารถมาใส่หรือว่าให้เพิ่นไปส่งก็ได้นะครับเนาะก็ลองมาเบิ่งได้ตัวนี้แข้งขาดีอยู่อ้วนๆใหญ่ๆครับ 45,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกว่าหม่องขายไปเนาะ เอาคุณแม่นี่เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
089
เนาะ089
996
996
2893
2893ราคานี่คือบอกหม่องขายไปหมดเลยเนาะ
ขายเลย
บอกหม่องขายไปเลยมักตัวใดโทรมาเลยตัวนี้บอกไว้แล้วนะครับเนาะตามที่คุณแม่เพิ่นบอกไว้
45บอก
ได้45นี่เอารถมาใส่ไปเลย <laughs> ตัวนี้คันได้38,500ก็มาคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเอา
เอาเลย
คุณแม่ขอบคุณครับผมนี่ครับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองมาเมืองได้เนาะ อันนี้ขายไปเนาะคุณพ่อป่ะเนี่ย ยังอยู่เนาะ
ยังนี่นมเข้ม
ยังอยู่นะครับแต่เราก็เห็นคนไกลไปไกลมาหลายอยู่เห็นดิ
กายอยู่
นึกว่าเป็นขายไปแล้ว
เดี๋ยวบอกกับนมเข้มก่อน
เอามาเมืองแน่เนาะอันนี้ว่าหลายไปเลยครับคุณพ่อเนี่ย
อยากได้49,000ไหมนมเข้ม
อยากได้49,000 บาทอันนี้ได้ประมาณจักปีแล้วพ่อ
ปี8 เดือนไหม
ประมาณปี8 เดือนเนาะก็ถือว่าเป็นสาวอยู่เนาะ
ครับ
คุณว่าเป็นงัวสาวอยู่ครับตัวนี้1 ปี 8 เดือนนะโครงสร้างสูงใหญ่ดีครับตัวนี้ก็ที่ หูก็สิเสมอปากเนาะแต่ใบหูใหญ่อยู่ก็สิมีติดหูน้อยแน่จังน้อย
คือโครงสร้าง
หน่วยการโครงสร้างดีครับตัวสูงใหญ่เรื่องความสูงไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ได้เรื่องความสูงมาแล้วก็สีสันเพิ่นก็ถือว่าได้เนาะ เอามึงใส่เพิ่นก็กระชับดีนม นมก็สีนม นมก็มีสีหัวปกตินะครับเนาะ สีนมสีหัวปกติครับงามๆเนาะเรื่องโครงสร้างสูงใหญ่กับตัวนี้ล่ะถือว่าได้เนาะ ราคาอยู่ที่จักบาทก็พอที่ห้องไว้เนี่ย
49,000ครับนุ่มเข้ม
49,000คือราคาที่บอกที่ห้องไว้อันนี้สามารถต่อรองได้เนาะ
ครับผม
สามารถต่อรองได้อีกอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่กันว่า
นี่086
086
047
047
6501
6501นะครับ
โทรมาวันนี้ไปส่งอยู่นี่
โทรมามื้อนี้ไปส่งให้มื้อนี้เลย
ครับผม
มีรถรับส่งให้พร้อมเนาะคุณพ่อเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมานเนาะพ่อเนาะนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวแม่สาวที่โครงสร้างสูงใหญ่ก็ลองโทรมาปรึกษาเพิ่นมึงได้ว่าราคาสามารถต่อรองได้อยู่นะ ครับคุณพ่อขอบคุณครับผม หมูใส่น้อยๆนี่ของผู้ใดน้อยเนี่ย อ๋อเอาใส่น้อยๆนี่หายังบ่เห็นเนาะครับเนาะใส่น้อยๆใส่น้อยใส่มินิมาหานี่ก็ได้ เอาวันนี้มึงน้ำคุณ โอ้อันนี้เอาขึ้นรถหรอบอกคุณพ่อเนี่ย ราคาหลายไปไหนเนาะพ่อตัวตั้งเถอะ35 3หมองขายอยู่ที่34เพิ่นว่าหมองขายอยู่ที่34ยังเป็นแม่สาวอยู่เนาะนี่ครับเอายังเป็นงัวแม่สาวอยู่เพิ่นว่าหมองขายอยู่ที่34อันได้34นี่หาแนวมาใส่เอาเลย <laughs> หารถมาใส่เลยนะพ่อเนาะนี่ 34,000 บาทเป็นงัวแม่สาวอยู่เพิ่นนะว่าเอาสีออกเหลืองๆนะครับเนาะสีแดงๆเหลืองๆนี่ล่ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวสาวดีตัวสูงใหญ่ดีอยู่สำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบเนาะเบอร์โทรยังก็พ่อ088เอาเบอร์โทร098 628 7937ของพ่อเท่าเนาะอยู่บ้านไหนพ่อ อยู่อำเภอไหนครับเนี่ย อยู่เกษตรเนาะพ่ออยู่อำเภอเกษตรวิสัยไปนะครับเอากันได้ 34,000 หารถมาใส่เอาเลยครับขอบคุณพ่อ ขอบคุณครับเอาผมมีรถรับส่งให้พร้อมนะว่าเอามีรถรับส่งให้พร้อมเนาะสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองกันมึง เดี๋ยวตัวนี้เพิ่นก็กำลังมึงกันอยู่เดี๋ยว เพิ่นก็กำลังมาต่อรองราคากันอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวตัวนี้ชุดนี้เพิ่นต่อรองกันก่อนเนาะอันนี้ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย ขายไปเนาะพี่ เอาเจ้าของไปใส่บุเนาะ อ๋อเพิ่นเสียเมื่อแล้วเนาะนี่ครับเอาเพิ่นเสียเมื่อแล้วพะนะก็มีแต่ตัวแม่งามๆครับแม่ใหญ่ๆงามๆเนาะตัวนี้ก็ถือว่างามดีครับงามดีโครงสร้างดีตัวสูงใหญ่อยู่กล้ามเนื้อก็ถือว่าได้เนาะ เอาบัดนี้เอามึงบัดนี้ โอ้ เอางามๆแม่ลูกขาวๆ อันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับพี่เนี่ย 65,000เนาะอันนี้ลูกตัวที่เท่าใดแล้วเนาะ สิประมาณตัวที่3นี่เนาะได้จักเดือนแล้วพี่ลูกเพิ่นน่ะ ลูกได้ประมาณ3เดือนเนาะมึงตัวนี้สิเป็นสี บด ที่ว่าเป็นสีบดนะครับเพิ่นว่าไว้65พุ่นนะโอ้เพิ่นว่าให้ลูกงามดีครับมึงกกหางโคนหางเพิ่นได้ลูกเพิ่นแล้วก็แข้งขาก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ งามๆดีครบเครื่องสีบดนี่ล่ะเพิ่นน่ะติดบดดี งามๆ65,000พุ่นน่ะ อ๋อ 55,000เนาะฝากไว้อยู่ที่55อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พี่ อ๋อเอาอันนี้เพิ่น อ๋อเพิ่นก็กำลังต่อรองราคากันอยู่ก็มันก็หาหม้องลงกันอยู่นี่ล่ะ เอานี่ว่าอยู่ที่55เพิ่นว่าเอาเพิ่นก็สิมา ใกล้ๆกันนั่นล่ะเอา ขอบคุณครับเด้อเนาะใกล้ๆกันนั่นล่ะเพิ่นว่าอยู่ที่55เพิ่นว่าเอาไปมาเมืองตัวนี้ <laughs> นี่ครับขออนุญาตมึงนำเลยเด้อฟังครั้งนี้ว่าหลายปานใดเนาะฟังเนี่ย
อันนี้ห้องอยู่ 40 46
อันนี้ว่า46เป็นแม่สาวอยู่บ่แม่เนี่ย
แม่สาวครับ
เป็นแม่สาวอยู่เนาะอันนี้อายุหลายปานใดแล้วเนาะประมาณจักปีแล้วพ่อเนี่ย
อายุปีกว่าปีครึ่ง
ประมาณปีกว่าๆเนาะเพิ่นว่าประมาณปีกว่าปีครึ่งนะตัวนี้ก็สิ ติดหูแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ครับเพิ่นสิติดหูแหน่จักหน่อยครับยังเป็นแม่สาวอยู่เพิ่นก็ได้โครงสร้างสูงใหญ่ครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะยังบ่ได้อ้วนปานใดเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็ มาลองกันเบิ่งได้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักเนาะตัวนี้ก็สิได้โครงสร้างดีตัวสูงใหญ่ก็สิติดหูมานำแน่สีออกเหลืองๆนะครับเนาะก็ยังเป็นแม่สาวอยู่ตัวนี้
แม่สาวๆอยู่
เอาวันนี้ แม่สาวอยู่
อันนี้แม่ลูกครับลูกตัวผู้
อันนี้เป็นแม่ลูกบ่ลูกตัวผู้อันนี้ว่าหลายปานใดครับนี่แม่ลูกเนี่ย
นี่76
ตัวนี้ว่า76ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกได้สิเข้า6 เดือนแล้วนะ
ลูกได้สิเข้า6 เดือนแล้วแม่ท้องว่างอยู่วะเนี่ย
แม่ท้องว่างครับแม่
แม่ท้องว่างอยู่ยังไม่ได้ทับเนาะเพิ่นว่ายังไม่ได้ทับนะครับมึงได้ลูกตัวผู้นำอีกหนึ่งตัว ก็ตัวนี้อาจจะติดหูนะครับเนาะ ติดหูสายอินโดบราซิลเนาะก็ถือว่าก็สิได้เรื่องโครงสร้างตัวสูงใหญ่อยู่เนาะพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองกันมึง วันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่นะครับพ่อ
088
088
686
686
4758
4758
ครับผม
ราคาต่อรองได้ทั้งสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรอง
ครับเอาคุณพ่อขอบคุณครับผมเอาเพิ่นว่าราคาสามารถต่อรองได้คือนะ เอาเดี๋ยวว่ามึงงัวเหล่นะจังหน่อยนะ ของพ่อสมชายเอาเดี๋ยวพ่อสมชายขออนุญาตมึงน้ำเนี่ย มึงงัวเหล่นะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อมึงงัวเหล่กับพ่อสมชายเนี่ย
แม่ลูกครับ แม่นั่นกับลูก นี่ลูกนี่
แม่นี่ลูกตัวนี้บ่
ครับผม
แม่นี่ลูกตัวผู้นี่เนาะราคาหลายเนี่ยครับพ่อสมชายเนี่ย
75,000ครับ
ราคาว่าไว้อยู่ที่75,000อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะนี่ครับลูกตัวที่สองได้ลูกตัวผู้นำ
ครับผม ครับ
เลี้ยงอีกสักพักหนึงมันก็น่าจะได้แบ่งได้ขยายต่อไปแล้วเนาะ
ครับ
ว่าไว้อยู่ที่ 75,000ลูกตัวที่สองที่นี่ครับแม่ก็ถือว่าตัวใหญ่เนาะก็เป็นงัวเล่
ครับผม งัวเล่ครับ
งัวซาโลเล่นะครับเนาะก็ถือว่า
แม่นี่ก็77,000
งามๆตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่ 77,000ตัวนี้ลูกคนคือตุปุดีแท้เนี่ยอันนี้ลูกตัวผู้กันตัวนี้เป็นงัวตัวผู้กันตัวนี้ลูกตัวที่สามแล้วตัวนี้ลูกตัวที่สามแล้วนะครับ77,000
ครับ
บาทลูกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นซาโลเล่เลือดสูงมากแล้วเนี่ย คนหนาๆครับคนหนาๆดีลองมือ77,000 บาทเนาะตัวนี้
ครับผม
แม่นี่อยู่ที่73,000เนาะ
ครับ75,000ครับ
อ๋อแม่นี่ 75,000แม่นี่อยู่ที่75,000เอาวันนี้พ่อสมชายมีจักตัวครับเนี่ย
ครับ มีเท่านี้แหละครับ
มีเท่านี้เนาะ
ครับผม
อันนี้มีเบอร์โทรบ่พ่อสมชาย
มีอยู่ครับ
เบอร์ไว้จังไดเนี่ย
093ครับ
093
1192
1192
556ครับ ครับผม 101
556 นี่ครับของพ่อสมชายเนาะอยู่ร้อยเอ็ดเนาะพ่อ
ครับผม
อยู่ร้อยเอ็ดเอาครับคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับเอาของพ่อสมชายลองกันมึงได้เป็นงัวซาโลเล่งัวซาโลเล่ไว้ทั้งสองโคมเนาะนี่ครับ แม่กับลูกงามๆเลยครับคุณอ๋อพี่น้องที่มักที่ชอบเนาะก็ลองกันมึงได้ แล้วเราบ่เนี่ย <laughs> เอาปล่อยมันไปก่อน ปล่อยไปแล้ว
งวดจะให้บุญหนูได้
โอ้อ๋อนี่ครับเพิ่นก็กำลังกับมึงอยู่
เดี๋ยวจูงไปรถดิ
โอ้ว่าหลายประเด็นเนาะครับพ่อเนี่ยผมเนี่ย
แม่นครับ บ่ครับบ่ตัวดิ
ที่ว่ามันต้องอันนี้กว่านี้แม่น
แต่นั่นนี่มันมี
<laughs>
อย่างครับมันจะเป็นจังซี่
เอาคนก็กำลังงมึงกันอยู่ครับ
เพราะมันบ่ทันได้กินอันนี้บ่ทันเป็น
ดีขนาดเลยวะ
เอาเป็นว่าแม่สาวหน่อยด้วยเนี่ยได้ลูกสาวหน่อยนำ
กินแล้วนี่ถ้ากินแล้วชุดเลยนี่
ครับ กินหัวอาหารเป็น
ขึ้นเลยล่ะครับรุ่น
แม่นครับ
ได้ตัวแม่นำเจ้าว่างามๆอยู่เพิ่นก็กำลังงมึงเนาะโคดีว่าหลายได้ครับพ่อ ว่าหลายไปเลยเนาะ10ได้ครับ16ว่า160,000เนาะ เพิ่นว่าไว้160,000กันนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองราคากันก่อนเนาะเดี๋ยวยังมึงไหมตัวนี้ว่าไว้ 106,000 บาทนะครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะเอางามๆนำกันกับเพิ่นนี่ล่ะ 106,000 บาทเท่านั้น ฟังทางนี้นะมึงไปนี่ฟังนี่แต่ชุดน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวมามึง ชุดน้อยๆฟังทางนี้กัน อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะอันนี้ว่า29เนาะ นี่ครับ 29,000 บาทนะตอนนี้เขา ได้ประมาณจักเดือนแล้วเนาะตัวนี้
ยัง นะครับ
อันนี้ได้ประมาณจักเดือนครับหรือสอด2 ปีไปเนี่ยตัวนี้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นว่าประมาณนี้เพิ่นนะครับมันจมูกเพิ่นดีเป็นออกสีแดงๆเนาะ 29,000นะครับคือราคาที่เพิ่นบอกไว้เนาะ จิ้มเพิ่นก็สิเป็นสีแดง หางเพิ่นก็สีแดงเนาะตัวนี้เนาะเป็นงัวแม่สาวอยู่นะเป็นงัวแม่สาวอยู่นะครับเนาะ 29,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้อันนี้สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับผม
สามารถต่อรองได้นะครับอันนี้เอามาจากตัวครับเนี่ย
ประมาณตัวเพิ่นก็29คือกัน
เอาตัวนั้นกับ29คือกัน นี่นะครับตัวนั้นกับ29กัน 29,000 บาทนะในราคาเดียวกันนะตัวนั้นกับสีอ้วนๆเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
ครับ 080
080
613
613
9974
9974นี่ครับตัวละ 29,000 บาทเนาะนะครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวขออนุญาตย้างมือตัวนี้นะ ตัวนี้ว่าไว้ที่ 29,000 นะครับ 29,000 คือกันตัวนี้ก็น่าจะเป็นแม่สาวกันเนาะแต่ตามที่ มันยังน้อยๆอยู่นะครับเนาะก็ลองมาเบิ่งได้ 29,000 บาทนะ โอ้ ฟังทางนี้เพิ่นก็ หลายอยู่เพิ่นก็กำลังสิเอาขึ้นรถก็มีนะครับเนาะ ใช่แบบที่นี่ อันแม่นี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย แม่นี่ของพ่อเนาะอันนี้ว่าหลายปานใดเนาะครับพ่อ
ว่า 43,000
ว่า 43,000 อันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพ่อเนี่ย
ลูก3ตัว
ได้ลูกแล้ว3ตอนนี้ท้องว่างบ่
บ่ บอมขายลูกออกลูกมันก็ตัวใหญ่ประมาณ
เพิ่งขายลูกออกเนาะอันนี้ท้องอยู่ ใช้พอจังได้ไว้ครับเนี่ย
เขาทับตัวไว้
อ๋อทับตัวไว้
ผมซื้อว่าแม่ลูกมาละวันมาแยกไงแยกลูกขายแม่นเขาก็ว่าทับมาแล้ว
แม่มันก็ว่าทับมาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่างามๆครับตัวนี้โครงสร้างดีอยู่ก็เป็นงัวขนาดกลางๆแม่มันทับไว้ประมาณ
เพราะว่าแม่มันทับไป4-5 เดือนแล้ว
4-5 เดือนแล้วเนาะเอาครบตัวไว้เนาะพ่อเนาะ นี่ครับเอามึงสีสันดี งามๆดีอยู่ก็เป็นไส้ขนาดกลางๆก็บ่ถือว่าน้อยปานใดนะครับเนาะตัวนี้ราคา 43,000 ดิ 43,000 เนาะอันนี้ตัวเอามาจากตัวพ่อเนี่ย
มา3 ตัว
เอามา3ตัวครับตัวฟังทางไหนเนี่ยหมดไป
นี่ตัวนี้ทับไป2 เดือนกว่า
ตัวนี้ทับไป2 เดือนกว่าแล้ว
ทับเดือนมกรา
ทับไว้เมื่อวันที่22 มกราเนาะ
22 แต่ว่าทับโตเอาใบทับให้เขา
ตัวนี้ทับตัวเนาะพ่อ
ทับโตแต่ว่ามีใบทับอยู่
ทับตัวจะมีใบทับอยู่เนาะ
อยู่บ้าน
อ๋อทับพอพันธุ์อยู่บ้านเนาะ นี่ครับเอาบนทับพอพันธุ์อยู่บ้านไว้นะครับเนาะ ผสมเมื่อวันที่22 มกราเนาะ
ทับโตแต่ว่าเขามีใบทับให้
นี่ครับเอาเพิ่นผสมตัวเนาะผสมตัวโค้มตัวไว้นะครับของอำค่าฟาร์มนะครับเนาะตัวนี้ อันนี้ราคาว่าหลายไหนครับพ่อเนี่ย
ว่า40,000
ตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่ 45,000 ตัวนี้ว่าไว้ 45,000 บาทนะครับ ทับตัวผสมตัวไว้เนาะถือว่าตัวสูงๆใหญ่ๆครับได้ก็ได้เรื่องโครงสร้างใหญ่อยู่ครบเครื่องดำนะครับเนาะมีเครื่องดำมานำ ปลายหูสีดำแล้วก็จิ้มมันสีดำแล้วก็ถือว่า หางลามหางยาวเนาะก็เป็นงัวแม่สาวทองที่แรกนะพ่อ อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่วะนี่2ตัวนี่ที่ว่ามาเนี่ย
088
088
788
788
9570
9570นี่ครับราคาสามารถต่อรองได้นะพ่อเนาะครับคุณพ่อขอบคุณครับผมเพิ่นว่าราคาสามารถต่อรองได้นะพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นมื้อนี้นะครับมามึง
ได้2 เดือน
<laughs> มามึงฟังทางนี้เนี่ยอันนี้ขายไปแล้วครับคุณพ่อเนี่ย อ๋อซื้อไปแล้วเนาะ โอ้ได้หลายปานใดตาเนี่ย <laughs> โอ้ได้ไปแล้วนะครับเนาะ เอาขายไปหลายปานใดครับเนี่ย ขายไปหลายปานใดเนาะ พอที่ว่าได้ไปบ้านเนี่ย อ๋อได้ครับได้กัน45โอ้เอางามๆครับเอามามึงโอ้ตามกันแล้ว <laughs> เอาเพิ่นว่าได้ไปอยู่ที่45นะครับเนาะของคุณพ่อเพิ่นขายไปแล้วล่ะได้ไปราคา 45,000 บาทนะครับพ่อขอบคุณครับผม เอามามึงตัวฟังทางนี้เนี่ยอันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยเอาของพี่เนาะสวัสดีครับ อันนี้ว่าหลายปานใดครับพี่เนี่ย ตัวนี้ว่าที่ 63,000 ว่า 63,000 บาทอันนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วนี่แม่นี่
ว่า สิเข้า19 เดือน
สิเข้าประมาณ19 เดือนนะสิเข้าประมาณ19 เดือนเนาะก็เป็นงัวแม่สาวอยู่นะครับ เป็นงัวแม่สาวก็ได้เรื่องโครงสร้างสูงใหญ่เนาะมันก็สิติดหูแน่จักหน่อยมันก็สิติดหูมันก็สิได้เรื่องโครงสร้างกระดูกใหญ่แล้วก็ส่วนสูงมาหลายนะครับเนาะเอาตัวนี้ก็เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต่อไปเนาะตัวนี้ อันนี้มีอยู่จักตัวครับพี่
ตัวคุณตัวนึง
ครับตัวฟังนั่นนี่ตัวหนึงเนาะเอามามึง ตัวงามๆเนาะตัวนี้ ตัวนี้ว่าหลายปานใดนี่ครับ
35,000
ตัวนี้ว่าอยู่ที่ 35,000 บาทนะตัวนี้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ว่าประมาณ11 เดือนนี่ละ
ประมาณ11 เดือนเพิ่นว่าประมาณ11 เดือนเนาะก็สิเข้าขวบเข้าปีนี่จักหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็สิมีหู สอยๆแน่ๆจักหน่อยเนาะ หูเพิ่นก็สิมีห้อยแน่นิดนึงเนาะครับเนาะก็ลองมาเบิ่งได้ เอานี่ก็ตามที่ได้เห็นก็ได้เครื่องนะครับเนาะได้เครื่องบดเนาะครบเครื่องบดสีดำนี่เครื่องโครงสร้างก็ถือว่า ได้นะครับเนาะโครงสร้างดีตัวสูงใหญ่คือกันล่ะแต่ว่าเพิ่นมีตำหนิตรงหูเพิ่นแน่หน่อยหนึง ตัวนี้ว่าหลายปานใดครับ
34,000
ตัวนี้ว่าไว้อยู่ที่ 34,000 บาทตัวนี้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณ11 เดือนนี่กัน
ประมาณ11 เดือนกันเนาะ
ตัวนี้มันสิเป็นมันเป็นบ่มีเขา
อ๋อตัวนี้มันสิว่านี่มีเขา
คือยังงัวเขา ขุดนี่แหละ
เพิ่นว่าคือยังว่าเขาขุดมานี่แหละนะเอาอายุ11 เดือนนี่ครับว่าได้เรื่องโครงสร้างสีสันดีนะครับเนาะเลี้ยงอีกสักพักหนึงก็น่าสิอ้วนแล้วล่ะอันนี้ เอาไปอ้วนเดี๋ยวเอาไปทายพยาธิจักหน่อยเนาะฉีดยาทายพยาธิไปเดี๋ยวเพิ่นก็สิอ้วนนั่นบ่ครับ
ฉีดยาได้2 มื้อแล้ว
อ๋อครับเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิอ้วนสิใหญ่ไปได้อีกหลายนะครับเนาะ
เริ่มกินเก่งไปเรื่อย
โอ้เริ่มกินเก่งกินนั่นไปได้แล้วเอาตอนนี้ถ้าได้ก็ราคา
ตัวนี้3 3 4
ตัวนี้34ตัวฝั่งนั้น35ฝั่งนี้60เท่าใดนะ63มีอยู่3ตัวเนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเนี่ย
เบอร์โทร097
097
218
218
8738
8738นะราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะครับเนาะ ราคาสามารถต่อรองได้ทุกตัวเพิ่นว่าอยู่ไกลสามารถส่งฟรีให้ได้นะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้นี่ละคือว่าพี่น้องอยากจะมึงตัวจริงก็สามารถมามึงได้เนาะนะครับพี่ขอบคุณครับผม พี่น้องที่อยากจะได้ลองมามึงนะครับเนาะมาเลือกซื้อเลือกหากันมึงได้อยู่นี่เลยอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่เขาเมืองเขาชมเราจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ